สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว NASREE PANGLAEMAPULAO รหัสนักศึกษา 63501110333 วันนี้มานำเสนอข่าวภาษีอากรในหัวข้อเรื่อง ลดอัตราเงินสมทบประกันสังคมม.40 เหลือ 60% ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนกรกฎาคม 2565 ค่ะ โดยตามร่างพระราชกฤษฎีกาฉบับใหม่ เสนอปรับลดอัตราการส่งเงินสมทบของผู้ประกันตนม.40 ในระบบประกันสังคม ซึ่งจะทำให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ซึ่งเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ ฟรีแลนซ์นะคะ ขาย และสนใจประกันตนภาคสมัครใจ ซึ่งจะมีทางเลือกส่งเงินสมทบได้ 3 ทางเลือกค่ะ ทางเลือกที่ 1 เลือกรับประโยชน์ทดแทน 3 กรณี อัตราเงินสมทบเหลือเดือนละ 42 บาท จากเดิม 70 บาท 1. คุ้มครองกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย 2. คุ้มครองกรณีทุพพลภาพ 3. คุ้มครองกรณีเสียชีวิต ทางเลือกที่ 2 เลือกรับประโยชน์ทดแทน 4 กรณี อัตราเงินสมทบเหลือเดือนละ 60 บาท จากเดิม 100 บาท 1. คุ้มครองกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย 2. คุ้มครองกรณีทุพพลภาพ 3. คุ้มครองกรณีเสียชีวิต 4. คุ้มครองกรณีชราภาพ ได้รับเงินก้อนพร้อมดอกผล ทางเลือกที่ 3 เลือกรับประโยชน์ทดแทน 5 กรณี อัตราเงินสมทบเหลือเดือนละ 180 บาท จากเดิม 300 บาท 1. คุ้มครองกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย 2. คุ้มครองกรณีทุพพลภาพ 3. คุ้มครองกรณีเสียชีวิต 4. คุ้มครองกรณีชราภาพ ได้รับเงินก้อนพร้อมดอกผล 5. คุ้มครองกรณีสงเคราะห์บุตร ได้รับรายเดือนตั้งแต่ได้เกิดถึง 6 ขวบ ทางเลือกที่ 1 จะได้รับประโยชน์ทดแทนน้อยที่สุด ในขณะทางเลือกที่ 3 จะได้รับประโยชน์ทดแทนมากที่สุด ทั้งนี้แม้การลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 40 เป็นเวลา 6 เดือน จะทำให้กองทุนประกันสังคมได้รับเงินสมทบลดลง แต่ยังคงมีเงินสมทบเพียงพอสำหรับรายจ่ายประโยชน์ทดแทนให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 และไม่ส่งผลกระทบต่อสถานะกองทุนในระยะยาว อีกทั้งการปรับลดเงินสมทบดังกล่าว จะช่วยให้ผู้ประกันตนมีกำลังซื้อมากขึ้น อันจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและลดผลกระทบทางเศรษฐกิจในช่วงการระบาดของโรคโควิด-19 ค่ะ